มันออกมาแต่วิญญาณสัตว์เลยพวกสัตว์พวกนี้มันเป็นพวกสัตว์ที่มันเข้าบ้านเนี่ย
บ้างไหมคะ
ไม่ว่าจะเป็นหนู
ครับเคยฆ่างูหลายตัวเลยครับ
อุ๊ยอันนี้คือ
ไม่ว่าจะเป็นปลวกไม่ว่าจะเป็นอะไรก็คือที่มันมันเป็นสัตว์หมดเลยอ่ะ
งู งูมันเข้าบ้านครับผมเลยต้องฆ่าครับ
คือเวลาทำบุญอุทิศให้ก็ก็ให้บอกว่าสัตว์ที่เคยเข้าบ้านของเรามันในชาตินี้แหละเ
อ๋อ
ครับผม
พราะว่าพวกนี้ถ้าไม่ได้ขออโหสิกรรมมันจะมันจะตามไปทำให้เราต้องป่วยเป็นโรค
ครับผม
โรคในอนาคตไม่ว่าจะผ่าตัดไม่ว่าจะ
ครับ
มันมันจะเป็นนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ยังแข็งแรงดีไหมเนี่ย
แข็งแรงดีครับแต่ว่า
มั่นใจมาว่าจะแข็งแรงตลอด
แต่ก็ไม่มั่นใจครับ
ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าเรามีโอกาสผ่าตัดเลยเกี่ยวหัวใจเหมือนกันเพราะว่าตอนที่ผมสแกนหรือจะใช้คำว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสื่อกรรมเปิดกรรมสแกนกรรมเอ็กซเรย์กรรมไม่รู้จะใช้อะไรมันเยอะไปหมดตอนนี้
สเก็ต
ครับผม
สเก็ตไม่ได้เพราะไม่ได้เขียนแล้วสเก็ตไม่ถึงการเขียนนี่เราพูดปากเปล่าแล้วไม่ได้สเก็ตสิ <laughs> แล้วก็เออนะ
สเก็ตในความในจินตนาการไง
หมอแบงค์แจ้งกรรมไหมใช้แจ้งกรรมนะ สระแองเหมือนกันนะหมอแบงค์แจ้งอาจจะจะแจ้งกรรมให้คุณทราบว่า
ไม่ทวงเหรอทวงกรรมไหมหมอแบงค์ทวงกรรม
เหรอ คุณคุณต้องลองนึกให้หมดว่าคุณฆ่าสัตว์อะไรมาในชาตินี้ผมไม่ใช่หรอกว่ามีงูอย่างเดียวอะ มีอีกเคยเคยเลี้ยงอะไรไปในกรงบ้างหรือเปล่าพวกกระรอกกระรอกเคยจับมาบ้างหรือเปล่าครับเห็นเป็นพวกสัตว์พวกนั้นอะที่อยู่ในกรงอะนก อยู่ในกรงเคยเลี้ยงไหม
นกนกไม่เคยฆ่าครับแต่ว่าเคยฆ่างูนี่หลายตัวมากครับ
ไม่ไม่งูรู้แล้วแต่ว่าไอ
ครับผม
เคยเลี้ยงไหมคะเคยเลี้ยงไหมคะ
สัตว์ที่อยู่ใน สัตว์สัตว์ที่อยู่ในกรงเคยดักมาบ้างหรือเปล่าครับ
เคยเลี้ยงแต่ว่าไม่ได้ฆ่าครับ
ค่ะ
มันตายอยู่ในกรงอะนะ
ครับผม
นั่นแหละก็คือทำให้ชีวิตเราก็ต้องเหนื่อยติดอึดอัดเหมือนชีวิตติดอยู่ในกรงตลอดเวลาเลี้ยงอะไรอยู่ในกรง
ค่ะ
เลี้ยงนกอะไรอย่างนี้ครับ
เลี้ยงนกนั่นแหละมันคือมันสัตว์อิสระครับสัตว์อิสระมันก็ไม่อิสระ
อ่า
นะสัตว์มันทำให้ชีวิตเราไม่อิสระทำให้ทำต้องงานทำงานเหนื่อยทำงานเอ่ออยู่กับที่ไปไหนไม่ได้ฮะต้องอยู่กับเจ้านายคนนี้ตลอดไปไปไหนไม่ได้อยากจะออกอยากจะเปลี่ยนอยากจะเลิกก็ไม่ได้เพราะเลี้ยงนกนะหลายคนอาจจะทำหน้างงว่ามันเกี่ยวกับตรงไหนวะแต่มันก็เกี่ยวนะครับแต่
ทุกวันนี้ทำยังทำงานแบบนั้นไหมคะ
ผมก็ตอนนี้ยังทำงานหนักนะครับผมงานหนัก
นั่นแหละ นะครับแต่ว่าจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกันเลี้ยงนกอย่างเดียวแล้วทำให้ทำงานหนักนะคือมันเกี่ยวกับอดีตชาติด้วย
ครับผม
สร้างบุญมาน้อยทำให้ชาตินี้ต้องทำงานหนัก
ครับ ครับผม
คือถ้าสร้างบุญมาน้อยแล้วเกิดสร้างบุญมาเยอะต้องได้เป็นเศรษฐีไปแล้วแต่ตอนนี้เกิดมาฐานะปานกลางถึงยากจนนะก็ก็เลยต้องทำมาหาเลี้ยงชีพตัวเอง นะครับก็
ครับผม
ก็ก็จะหนักหน่อยนะแต่ว่ากรรมของพี่ในเรื่องงานเนี่ยคงคงไม่ทันแต่ผมห่วงเรื่องสุขภาพพี่มากกว่าตอนนี้มั่นใจว่าตัวเองแข็งแรงดีแต่ว่าเรามองภาพต่อไปในอนาคตแล้วมันจะป่วย
ครับ
อืม
มากมันเห็นเกี่ยวกับสัตว์
ครับผม
เกี่ยวกับสัตว์เยอะมากเลยมันมันมีวิญญาณสัตว์ติดตามมาแล้วให้ระวังตรงหัวใจด้วยนะครับ
ครับผม
ต้องระวังตรงหัวใจ
อย่างนี้ต้องไปแก้กรรมยังไงครับ
เวลาเวลานั่งสมาธิหรือทำบุญตักบาตรกรวดน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้พี่บอกว่าข้าพเจ้าขออุทิศบุญให้สัตว์ทุกตัวที่ข้าพเจ้าเคยฆ่ามา
ครับผม
เป็นเป็นงูเป็นนกที่เคยดักไว้ในกรง
ครับ ครับ
เออเนาะแต่มันมันมีพวกกระรอกด้วยนะพี่เขายังนึกไม่ออกเลยเนี่ยนะมันเห็นกระรอกด้วยเนี่ย
เห็นเป็นตัวกระรอกเลยอ่ะอาจารย์
เออเนาะจำได้ไหมเนี่ย เราเห็นจริงๆหนึ่งตัวนะจำได้ไหมเนี่ย เคยเลี้ยงไว้บ้างไหมเนี่ย
ไม่เคยเลี้ยงครับแต่ว่าจำไม่ได้ว่าลูกเคยฆ่าหรือเปล่าครับ
อืม คือมันไม่ได้มันไม่รู้ฆ่าหรือไม่ฆ่าแต่อาจจะแบบมีดักมีอะไรอย่างเงี้ยครับเออเนาะ
หรือมันติดมาหรืออะไรสักอย่าง
เออมันเราเห็นกระรอกด้วยต้องลองนึกดูเนาะถ้านั่งฟังหรือนึกออกก็บอกด้วยแล้วกันเราเห็นถ้าไม่ใช่น่าจะเป็นกระรอกไม่น่าจะใช่หนูนะมันคล้ายๆกันตัวคล้ายๆกัน
ครับผม ครับผม
แล้วก็ลองแผ่เมตตาให้ดู
แล้ว ครับแล้วแล้วภายในปีไหนที่ว่าจะผ่าตัดหัวใจเนี่ยครับ
นะ ต้องต้องระวังนะประมาณหกสิบนี่แหละก็ก็กำลังจะหกสิบแล้วนะกำลังจะหกสิบ
ครับผม ครับผม
นะครับ เออแต่ชาตินี้พี่ก็ดูสนใจปฏิบัติธรรมนี่นะผมว่า
ครับผมก็สวดมนต์พยายามหัดนั่งสมาธิครับผม
ฮะ น่าจะมาทางธรรมอยู่นะผมว่า แล้วตอนนี้มันออร่าของบุญออกเดี๋ยวจะหาว่าเราเห็นแต่กรรมนะเราเห็นบุญด้วยเห็นว่าเหมือนมีการปฏิบัติธรรมอะไรมาด้วยแต่ว่า
ครับผม ครับเพราะว่าผมก็เคยดูอาจารย์แบงค์ทาง channel เนี่ยเกี่ยวกับที่เขานั่งนั่งสมาธิอะไรเนี่ยครับผม
อ๋อทางทีวีด้วย เออ นั่นแหละ
ที่อยุธยาเนี่ยที่ไหนเนี่ยที่ว่ามีเด็กพิการนะครับ
ดีแล้ว
ที่มีเด็กพิการแล้วก็นั่งสมาธินะครับ
อ๋ออ๋อครับครับ เออนะก็สอนไว้แล้วใช่ไหมทำยังไง
ครับผม
นั่นแหละเขาก็ทำต่อไปแล้วส่วนเรื่องการทำมาหากินที่มันยากลำบากนั้นน่ะก็ยากลำบากต่อไปเพราะว่า
ครับ ครับ
ผลบุญในชาติที่แล้วมันน้อยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากทำให้ผลบุญชาติที่แล้วมันน้อยให้กลับมาเป็นเยอะก็ต้องสร้างในชาตินี้
ครับผม ครับผม
นะครับมันจะไปกอเทปกลับไปทำเพิ่มชาติที่แล้วไม่ทันแล้วต้องทำในชาตินี้แหละทำอะไรก็ได้ที่มันทำอะไรก็ได้ที่มัน
ครับ
มันเป็นบุญนะครับไม่ต้องถามว่าทำบุญอะไรดีคะทำบุญอะไรดีครับอาจารย์แบงค์ผมก็เลยถามกันว่ามีบุญอะไรทำไม่ดีมั้งวะ ทำบุญอะไรดีถามทำไมวะ ทำบุญอะไรดี มีบุญอะไรทำไม่ดีมั้งอะ ฮะ ยกเว้นโกงประเทศชาตินี่ไม่ดีนะ
ครับผม
โกงประเทศชาติแล้วมาช่วยเหลือประชาชนนี่ไม่ได้ทำบุญนะครับทำบาปนะครับ
ครับผม
นะครับอันนี้อันนี้มีแค่นี้แล้วกันเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เออนะ
จ้า
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับครบสาธุครับ
ขอบคุณค่ะ
เออเนาะ
ค่ะมีคนฝากคำถามมานะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ถามว่า
เดี๋ยวเราถามหลังจากนี้ดีกว่า
อ๋อเหรอ
ขออนุญาตเป็นตรงนี้ก่อน
เรื่องลี้ลับเหรอเรื่องส่วนตัว
ไม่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 เรื่อง
กลัวจะยาว
โกจะยาว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวถามเป็นคำถามหลังจากที่ตัดถ่ายทอดสดแล้วนะคะ
อ้าว
สัญญาณถ่ายทอดสดตัดหรือยังคะ ยังไม่ตัด
ยังอีกกี่นาที
เหลือกี่นาทีเอ่ย จะได้ดูต่อ
หนึ่งนาที
ฮะ
ดูต่อไปเลยเนาะนั่น
ฮะ
ฮะ ใช่ <laughs> อ่านะเดี๋ยวแจกให้ไปชิมดูเพราะเมื่อกี้เราไหว้ด้วยกันนะนะครับ
ว่าไงคะ
นึกว่า มาพูดใกล้ๆมาพูดใกล้ๆเดี๋ยวเขาจะหาว่าเรามั่วเอามานี่มานี่มานี่ เอาไมค์ไปเอาไมค์ไปอย่าเพิ่งพูด นะ อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
นึกออกแล้วดักได้แต่ไม่ได้ฆ่าเขาบอกอย่างนี้
ดักอะไรดักอะไร
กระรอก
กระรอกครับผม
เห็นไหมล่ะตบมือ บอกเราเห็นเราเห็นไงโอ้ย
ผมดักผมดักได้ครับ
แต่ไม่ได้ฆ่าแล้วไปไหน
ไม่ได้ฆ่าแต่ว่าเอาไปให้คนอื่นฆ่าครับ
อ้าว
แล้วรู้ไหมคะว่ากรรมตกกับใครตกกับคนที่ดักแล้วไปให้คนอื่นเขาฆ่าค่ะ
คือดักได้ไม่ฆ่าแต่ไม่เอาไปให้คนอื่นครับ
โอ้แล้ว นั่นแหละนั่นแหละ
โถไม่เอามาให้หนูหนูจะเลี้ยง
คือคือตอนแรกอ่ะใครดูเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าพี่นะว่าใครใครที่ดูกับผมมาที่ดูที่บ้านก็ดีดูส่วนตัวดูในรายการ
ครับผม
เขาจะปฏิเสธอาจารย์แบงค์ทุกคน
ก็ดี มักจะปฏิเสธก่อน
ไม่เคยไม่จริงไม่ไม่ใช่
ไม่ นี่บางคนไปทำแท้งมายังบอกว่าตัวเองไม่เคยทำเลย
ไม่เคยทำ เอออุ้ย
เพราะว่ามากับแม่มากับสามีคนใหม่แล้วกลัวเขาจะรู้ไงเขาอาจจะปฏิเสธก่อนอย่างเงี้ยแต่โทรกลับมาบอกใช่ค่ะแต่หนูพูดไม่ได้
นึกไม่ออกอ๋อ เพราะหนูมากับแม่ค่ะ
ผัวใหม่
หนูมากับผัวใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าหนูเสียตัวมาแล้ว <laughs> ก็พูด
ไม่บางคนก็ปฏิเสธว่า
เอออะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเป็นกุมารไปแบบแถแถเลยเป็นกุมารโอ้กุมารอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็ทำมาเออ
เหมือนปฏิเสธอะเนาะแต่จริงๆนะมีหลายหลายกรณีค่ะเท่าที่ทำรายการอาจารย์แบงค์มา
แต่ว่าถ้า ใช่ใช่นะแต่ว่า
ปฏิเสธก่อนเลย
ใช่แต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดยังไงเนี่ยเออเราอยากจะให้นึกให้ออกถ้าเกิดปฏิเสธต่อหน้านี่ปฏิเสธต่อหน้าพระพิฆเนศเลยนะเนี่ย ฮะปฏิเสธต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันจะไม่หายนะ ก็คือ
ใช่
ถ้าอยากให้นึกให้ออกก่อนถ้านึกไม่ออกอาจารย์แบงค์มักจะไปโทษชาติที่เออนึกไม่ออกใช่ไหมแต่ฉันเห็นนะนึกไม่ออกชาติที่แล้วแล้วกันงั้นชาติที่แล้วจริงๆในใจเราก็คิดว่ามันไม่ใช่ชาติที่แล้วหรอกมันเป็นชาตินี้นี่แหละแต่ต้องแต่ต้องตะแบงไว้ว่ามันเป็นชาติที่แล้วเพราะว่ายังไงก็ได้อยากให้เขาทำบุญ
ค่ะ
นะครับ
ตอนนี้ยังถ่ายทอดสดอยู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้อาจารย์แบงค์แจกเนื่องจากว่าเออ
ใช่ แจกภาพใหญ่เลยเหรอ
ภาพไล่สเต็ปไปเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยว
โอ้ยน้องๆกลับก่อนเออดีเนาะไม่ต้องเปลือง